ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชค ท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ สิบเก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่แอดไปเอาบุญกฐิน วัดใหม่บ้านขามมาแล้วเรียบร้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เป็นวัดใหม่ที่ยอดกฐินได้งามสวยงามอยู่ ได้หกแสนกว่าเนาะค่ะเนาะ ญาติธรรมก็หลายหลายโรงทานก็หลายค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่มัน คน คนไทยเฮ็ดบุญดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ โดยโดยเฉพาะที่แอดเห็นเนาะเห็นทั้ง เอ่ออำเภอสว่าง ทางอื่นบ่ได้เห็น เฮ็ดบุญดีดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันดีครับโรงทานนี่ก็โอ้ย หน่วยงานราชการก็มาเฮ็ดหลาย ไทพี่น้อง ก็ไทบ้านไทหยังก็เฮ็ดหลายคือกันนะคะ เอาอันนี้เว้าถึงเรื่องบุญกฐินสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมมาติดตามตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยของเจ๊นางนะคะซึ่งงวดที่แล้ว นะคะงวดที่แล้ว ถ้าผู้ใดตามเจ๊นาง ตัวรูดตัววิ่งทั้งบนทั้งล่าง ถ้าบนล่างสัวบนบนก็กันล่างล่างก็กันบนเลย ได้รับเต็มๆเลย ตัวใดน้อเจ๊นางว่าซั่นเอาเดี๋ยวไปมึงนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะไปดูด้วยกันเลยค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะอัดคลิปอยู่ตรงหน้าบรรยากาศดีดีนะคะ อากาศดีค่ะอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ตัวเลขแนวทางงวดที่แล้วนะคะรัฐบาลไทยของเจ๊นาง มั่นใจแห้งแห้งหกเจ็ดเจ็ดหก พัดไปออกเก้าหกหกเก้า แต่ก็ยังมีอยู่ เอ่อวิ่งลูดที่หกได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ตัวเลขแนวทางที่แอดจับคู่ให้มีสี่หกเจ็ด สี่เจ็ดหกไปออก ไปออกเอ่อเลขท้ายสามตัว โอ้ยเสียดาย มีสี่เจ็ดหกเก้าเจ็ดหก สี่หกเจ็ดเก้าหกเจ็ด แล้วก็สี่หกสี่นะคะ ส่วนล่างจะเป็นเก้า เก้ามาขึ้นบน อ่าตอนแรกแอดให้เน้นย้ำที่เก้าศูนย์ต่อมาเน้นย้ำที่เก้าหนึ่งหลายคนหลายคนก็ไปกลับหัวเอาเพราะว่าเก้ากับหกเนี่ยมันตัวเดียวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้น ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนต้องระวัง ต้องระวังนะคะระมัดระวังเพราะว่าตัวเลขแนวทาง เอ่อมันของบ่มีหัก มันสามารถเพราะว่าตัวนี้มันบ่มาตัวนี้ มันก็ไปตัวนั้นได้คือกันนะคะมันสิเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นต้อง ต้องระมัดระวังต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่แอด เอ่อ ให้หนึ่ง ให้ล่าสุดโค้งสุดท้ายให้หนึ่ง ไปออกหกหนึ่งมันบ่ได้ออกเก้าหนึ่งเสียดายคักคักเสียใจแห้งพร้อม สลบสไลอยู่หลายมือเติบอยู่ สลบน้ำเลขไทยแต่ว่าบ่ได้สลบเลขลาวเลขลาวยังได้คือเก่านะคะ เลขลาวยังได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ ลมดีดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ แอดอยากจะบอกท่านผู้ชมว่า เตรียมแนวใส่เงินเลย เตรียมแนวใส่เงินเลยเด้อ ตัวเลขแนวทางโอ้ยมั่นใจค่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขบนวิ่งลูดที่ สาม เลขบนวิ่งลูดที่สาม ชุดจับคู่ โอ้เลขสามเนี่ย สามเจ็ด สามเก้า สามเจ็ดสามเก้า สามสอง สามสาม หลังจากที่วิเคราะห์ตัวเลขแนวทางเรียบร้อยแอดมีความมั่นใจแห้งๆถ้าเลขมันมาแบบนี้ หลักสิบกับสามหลัก หลัก หน่วยก็ยังมีสามอีกอยู่ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้ามันเป็นแบบนี้ตัวเลขแนวทาง บนนี้ไปใส่ ตัวเลขแนวทางบนนี้ไปใส่เน้นที่ตัวนี้ อันนี้ตัวรูดตัววิ่ง ตัวเลขแนวทางให้เน้นตัวนี้เลย เน้นไปที่สามสองสองสามเลย นะคะ เน้นไปที่สามสองสองสามเลย รับทรัพย์ รับทรัพย์แน่นอนนะคะ รับทรัพย์แน่นอนค่ะอยากได้หลายก็ซื้อหลายอยากน้อยหน่อยซื้อหน่อยนะคะ ไผมีกำลังซื้อลอตเตอรี่หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ตัวใดละเจนางชุดสามตัวคือบ่บอกว่าซั่นบอกเดี๋ยวนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ชุดสามตัว หกสองสาม แปดสองสาม เอามีแค่นี้ หกสองสามแปดสองสาม มันใจแห้งแห้ง ถ้า เฮ็ดสูตรเลขถ้าสมมติว่าเลขมันมาแบบนี้ คือมาตัวนี้แน่นอนบ่สองสามกับสามสอง ถ้าบ่สามสองสองสามมันก็สิมาเลขเบิ้ล แต่ส่วนมาก มันจะบ่เป็นเบิ้ลนะ มันจะเป็นสองสามสามสองนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ มันสิเป็นประมาณนี้ เอา เลขบนวิ่งรูดที่สามนะคะ ชุดจับคู่สามเจ็ดสามเก้าสามสองสามสามเน้นสุดๆคือสามสองสองสามทุกตัวให้กลับด้วย ยกเว้นสามสามนะคะ ทุกตัวให้กลับด้วยยกเว้นสามสาม ส่วนล่าง ล่างเอาตัวเด่นตัวตัวเด่นไปก่อน เอาตัวเด่นไปก่อนเด่นมากมาก ตัวเดียวเลยเห็นแขนคือห้า เดี๋ยวจับคู่ แอดจะมาจับคู่ประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสาม ประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามนะคะ ยี่สิบสี่ไปจัดดอกไม้อยู่วัดบ้านใต้ยี่สิบสามค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาอันนี้คือตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยของเจ๊นางนะคะรัฐบาลไทยของเจ๊นาง ท่านผู้ชมพิจารณาเลย ตามที่เฮ็ดสูตรมา มันหลายงวดแล้วเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าถ้าเป็นแนวนี้ มันจะออกแบบนี้ล่ะ มันจะออกแบบนี้นะคะท่านผู้ชมมาแคปหน้าจอเลยเนาะ แคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางของเจ๊นางขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางไปพิจารณาไปกลั่นกรอง ไปเหตุการณ์บ้านคักๆว่ามักนำเจ๊นางบ่คันมักก็จัดเพราะว่าเลขมันบ่หลายตัว ถ้าผู้ใดว่าโอ้ยเจ๊นางบ่มีทุนหลายถ้าบ่มีทุนหลายซื้อแต่สามสองสองสามแล้วก็ หกสองสามแปดสองสามแค่นี้ก็พอ สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะค่ะเนาะแอดเห็นใจอยู่เพราะว่าแอดเคยบ่มีเงินคือกัน แอดเคยบ่มีเงินคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะยามทุกข์ยามยากมันทุกข์ยากอีหลีเดะ ยามมีเงินมันก็เว้าได้นะคะยามบ่มีเงินนี่มันเป็นอะไรที่แบบโอ้ทรมานหลาย บ่กล้าหันหน้าไปหาไผดอกอยากอาย เทิงอยากอายเทิงย้านเพิ่นว่าให้ อันนี้คือ สิ่งที่เรามีประสบการณ์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่า เอ่อ อย่าประมาท อย่าประมาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ อย่าประมาท มีเงินหรือบ่มีเงินก็อย่าประมาท กินทานอย่าให้ขาด กินทานอย่าให้ขาด ไหว้พระสวดมนต์ก็อย่าให้ขาด ทำความดีให้ทำตลอดเนาะค่ะเนาะ เอาอันนี้เป็นการเว้าคุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดอยู่จังหวัดใดอำเภอใด มื้อนี้เป็นจั่งใดน้อแดดบ่กฐินมีบ่ทั้งพุ่นเว้าสู่กันฟังแหน่เด้อทักทายกันมาแหน่ เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนนำตัวเลขแนวทางของเจ๊นางไปพิจารณาไปเสี่ยงซื้อและมีโชคกันเนาะค่ะเนาะ เจอกันอีกครั้งวันที่ ยี่สิบสาม เพราะว่าแอดจะปล่อยตัวเลขแนวทางเอ่อล่างนะคะท่านผู้ชมขาจับคู่ล่างให้ แต่ตอนนี้เอาตัววิ่งตัวลูดไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ